คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมบ้านไม้นะคะ บ้านเก่าแบบหลายน่าจะหลายร้อยปีนะคะ ที่เขาจะแสดงไว้ที่จิมทอมสันฟาร์มค่ะ แล้วก็ในขณะนี้ที่ดิฉันเดินผ่านไปก็คือเป็นทุ่งดอกไม้ค่ะ ดอกคอสมอสแล้วก็ดอกดาวกระจายซึ่งโอบล้อมอยู่ด้านรอบๆนี้นะคะ ค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะถึงบ้านไม้โบราณ อันนี้ก็โบราณจริงๆนะคะ อันนี้คือต้นฝ้ายค่ะ ต้นฝ้ายหรือต้นนุ่นนะนี่ต้นฝ้ายต้นฝ้ายนะคะกี่มีฝ้ายด้วย เดี๋ยวเราจะขึ้นบ้านโบราณกัน ขึ้นมาบนบ้านแล้วนะคะ มองจากบ้านรอบๆ สวยงามที่สุดเลย สวยงามมาก ค่ะคุณผู้ชมมองจากบนบ้านนะคะ ก็จะมองเห็น 1 2 3นี่เป็นยุ้งข้าวนะคะ หรือว่าเหล่าเขาของอีสานบ้านเฮานะคะก็จะเก็บข้าวเปลือกไว้นะคะเนี่ยส่วนใหญ่จะทำแบบนี้นะคะกับที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายใน บริเวณบ้านกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม นี่บ้านเก่าๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มาดูบ้านค่ะคุณผู้ชม โอ้บ้านเก่าจริงๆค่ะ ถ้าเป็นยุคปัจจุบันนี้ก็กลัวละค่ะ ชอบอยู่บ้านปูน อันนี้คือบ้านไม้ค่ะคุณผู้ชม บ้านไม้เก่าๆ สมัยก่อนที่เราอยู่นะคะ ปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีอยู่เป็นบางบ้านนะคะ เดี๋ยว
นี่ถ่ายนั่งถ่ายรูปเพื่อน
มาดูอีกหลังนึงค่ะเฮือนเก่าๆบ้านเก่าๆนี่ค่ะอีสานบ้านเราอยู่แบบนี้นะคะ แต่ก่อนน่าจะแบบมีไม้เยอะนะคะ ปัจจุบันนี้จะใช้เป็นบ้านปูนซะมากกว่า สวยงามค่ะคุณผู้ชมคลาสสิกคลาสสิก ค่ะหลังจากที่เราดูบ้านเก่าสองหลังนะคะ อันนี้น่าจะเป็นลานแบบทำกิจกรรมต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นชานบ้านนะคะเฮือนนางสารายตรงนั้นขายของด้วยเฮือนนางสารายคาเฟ่ คุณผู้ชมค่ะบ้านเก่าเขาก็จะลงบันไดแบบนี้นะคะ นี่มีบันไดค่อนข้างชันค่ะ เหมือนสมัยคุณผู้ชมเราก็จะเดินลงเฮือนนะคะ เดินยางลงจากเฮือน บันไดสมัยก่อนนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมท้าทายความสามารถมาก แต่สมัยนี้ไม่ได้นะคะ ข้อเข่าเสื่อม <laughs> ต้องมีที่จับอันตรายมาก นี่ค่ะลงจากเฮือนมาแล้ว ลงจากเฮือนมาแล้ว แล้วก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจ แล้ว เราสามารถที่จะไป เป็น มิสซิสสไรคาเฟ่ ที่นี่ ค่ะเป็นไงบ้างขึ้นเฮือน ของจิมทอมสันฟาร์ม เฮือนเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเฮือนเก่ามากเลย ขอบคุณคุณผู้ชมค่ะ